สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม สวัสดีครับ FC ครับผู้ติดตามและผู้บ่ติดตามครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs> มีแนวทางมาฝาก มีแนวทางมาฝากเหมือนเคยครับผม มาดูกันนี่ครับผมตามสูตรครับ สูตรอีกสูตรหนึ่งนี่ครับผม อีกสูตรหนึ่งมาเบิ่งกันครับผม เป็นสูตรบนโดยพี่น้องสูตรบน เป็นสูตรบนทำออกมาแล้วครับผม สูตรบน เอาเลขวิ่งไปก่อนครับผม ตามสูตรพี่น้อง สูตรมีเยอะ ตามสูตร เลขวิ่งงวดนี้ บนนะครับบน เลขเด่นบน เด่นบนพี่น้อง เดี๋ยวรอสรุปอยู่ วิ่งบน วิ่งบนงวดนี้ครับผม ตามสูตรก็คือ 5 6 8 ครับผม 5 6 8 วิ่งบนครับผม นี่สูตรวิ่งเด้อพี่น้อง สูตรวิ่ง นี่เฉพาะสูตรวิ่งนะครับผม สูตรวิ่ง นี่ครับ สูตรวิ่ง ตัวนี้สูตรวิ่งนะพี่น้อง ส่วนสูตรที่จับคู่ให้ครับผมเนี่ย ล่างบนเลยพี่น้องเนี่ย ล่างบน ที่จับคู่ให้ครับผม จับคู่ 93 94 95 83 84 85 ครับผม จับคู่บนครับผม จับคู่บนเลยพี่น้องนะ ตัวเด่นครับ ตัวเด่นสามหางครับผม บนล่างนะพี่น้อง บนล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่าง นี่ครับผม ตามสูตรครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้อง ให้เอาไปวิเคราะห์ครับผม วิ่งล่างครับผม เด่นทั้งสามตัวครับผม ข้างล่างจับคู่ได้ครับผม เด่นทั้งสามตัว นี่ครับ เด่นทั้งสามตัวเลยครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นเพียงแนวทางแบ่งปันครับผม ตามสูตรครับผม ตามสูตร ตามสูตรที่เคยทำครับผม ตามสูตรที่เคยทำ นี่จับคู่บนครับ บนล่างครับผมเนี่ย ตัวนี้บนล่างครับ คลิปนี้บนล่างเลยพี่น้อง วิ่งบนก็มีนี่ครับผม วิ่งบนมี 5 มี 6 มี 8 ครับผม ตัววงกลมตัวเน้นครับผม จับคู่ 93 94 95 83 84 85 ครับผม ส่วนวิ่งล่างมี 5 มี 0 มี 9 ครับ ตามสูตรครับผม ตามสูตร เคยลงมาให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอสรุปอีกโค้งสุดท้ายไปแล้วครับผม โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายรอสรุปอีกเทื่อนึงพี่น้อง นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางนำเสนอ เพื่อไปวิเคราะห์ครับผม เพื่อไปวิเคราะห์ว่าเลขหลายๆอาจารย์ มันจะเป็นยังไงเนาะครับผม เพราะว่าเลขมันก็มีข้างล่างก็มีแค่สองตัวครับผม มันอาจจะคนละสูตร แต่มันอาจจะไปตรงกันพี่น้อง เพราะสูตรเลขนี่มันต้องมุ่งเข้าไปตรงที่เลขมันจะออกแล้วครับผม แต่ว่าสิจับคู่ถูกหรือจับคู่บ่ถูกแล้วครับผม มันคนละสูตร แต่ว่าสูตรบางทีมันก็ เลขมันสิไปชนกันครับผม เลขที่ไปชนกันกับเลขอาจารย์ที่ดังๆเนาะครับผมเนาะ ก็นี่นะครับผม เลขเด่นบน แล้วก็ล่างครับผม เด่นบนเด่นล่างครับผม ก็มีแบบนี้แหละพี่น้องเอ๋ย ก็จับคู่เอาไปวิเคราะห์ ก็เป็นวิทยาทาน เป็นข้อเสนอนะครับผม ว่ามันสิตรงกับเลขของท่านบ่ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเนาะครับ ก็สนับสนุนนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ไม่ต้องอั้นครับผม ซื้อได้เลยครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม เราไม่ต้องกลัวโกงด้วยครับผม ก็นี่ตามนี่เลยพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปวิเคราะห์ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมเด้อครับผม ช่องใหม่เพื่อจะมีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปครับผม เลขก็เข้าอยู่ครับผม งวดเมื่อกี้ก็เข้าเต็มๆครับผม งวดเมื่อกี้ก็ได้ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่นะครับผม เลขเด่นบน เลขเด่นบน งวดนี้เลขดังมาที่ 8 ครับผม มาที่ 8 แต่สูตรผมก็ได้ สูตรหนึ่งมันได้ 5 กับ 6 สูตรนี้มันได้ 8 กับ 7 ครับผม ได้ 8 กับ 7 ครับผม ข้างบนนะครับผม ส่วนจับคู่ให้ครับผมเนี่ย จับคู่บนเนี่ย มี 93 94 95 83 84 85 ครับผม ตัวที่ชอบก็คือนี่แหละครับ ที่วงกลมให้ครับผม ส่วนข้างล่าง ก็มีตามนี้ครับผม ข้างล่างนี่พี่น้อง ตามที่เห็นนี่ครับผม จะตามที่เห็นนี่นะครับผมเนี่ย ของงวดวันที่ 1 เนาะพี่น้อง วันที่ 1 67 ครับผม นี่ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้อง ก็เป็นเพียงแนวทางครับผม แบ่งปันครับ แบ่งปัน FC คนไหนที่ยังหาตัวเลขไม่เจอนะครับผม ก็กดติดตามช่องไว้ครับผม ก็มีแนวทางดีๆมาฝาก FC ครับผม ผู้ติดตามเนาะครับผม ก็จะได้เห็นเลขที่ผมลงให้ครับผม ถ้ากดติดตามไว้ครับผม ก็นี่แหละตัวเด่นครับ เดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายอีกประมาณวันที่ 27 28 29 ครับผม สรุป 29 ครับผม มาสรุปโค้งสุดท้าย เอาตัวเด่นขึ้นเลยครับผม สรุปโค้งสุดท้ายให้ครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม ว่ามันจะตรงกับเลขของท่านไหม หรือตรงบ่ตรงผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยครับผม บ่ว่ากันเนาะครับผม เพราะว่ามันสูตรคำนวณนี่ มันก็มีเข้ามีหลุดครับผม บางที่ก็เข้าบางที่ก็หลุด ถึงจะหลุดไปแล้วมันก็กลับมาเข้าคือเก่าครับผม เพราะเลขมันจะหมุนไปเรื่อยครับผม ลั่นไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยครับ แต่ปรับปรุงสูตรมาใหม่เรื่อยครับผม ก็ตามนี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม